หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว การสร้างผู้นำของคุณยาย ตามธรรมดา การจะสร้างคนให้เป็นผู้เป็นคนได้สำเร็จนั้น ก็ว่ายากแล้ว แต่การสร้างคนให้มาเป็นผู้นำยิ่งยากกว่า แล้วที่ยากยิ่งกว่าการสร้างผู้นำก็คือ การสร้างคนให้มาเป็นผู้นำในการสร้างผู้นำอีกทีหนึ่ง นี่ยิ่งยากมากๆเลย คุณยายสร้างผู้นำมานำสร้างวัดพระธรรมกาย คนส่วนมากมองไม่ออกว่า วัดพระธรรมกายโตขึ้นมาได้อย่างไร พวกหนึ่งมักจะมองว่า คนที่มาบวชในวัดนี้ สาธุชนที่มาวัดนี้ มีการศึกษาดี เพราะฉะนั้น วัดก็เจริญเติบโตได้นะสิ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่นั้น มันมีมากมายกว่านั้น เหนื่อยยากมากมายแค่ไหนนั้น ถ้าตัดเอามารำลึกถึงเพียงแค่เศษเสี้ยว ผู้เขียนหวนคิดถึงคำพูดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ที่รำพึงขึ้นในระหว่างการเทศน์อบรมนักคิดนักเขียนรุ่นแรกของวัด ที่เรียกว่าธุดงค์วิชาการเนินประดู่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครั้งนั้นมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนประมาณ ยี่สิบ คน เป็นหญิงส่วนใหญ่ เป็นชาย สี่ถึงห้า คน ฝ่ายหญิงกางกลดนอนใต้ต้นประดู่ ในบริเวณเนินสนามกว้าง ด้านทิศเหนือของโบสถ์ ผู้รับการอบรมเข้าวัดมาในเย็นวันศุกร์ กลับบ้านเย็นวันอาทิตย์ พวกผู้หญิง พอค่ำโพล้เพล้ก็กระโจมอกอาบน้ำกัน ในโอ่งริมคูน้ำของวัด ห่างจากกุฏิคุณยายอาจารย์ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ทั้งเช้า สาย บ่าย ค่ำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวองค์เดียว เมตตาเทศสอนทุกสิ่งอย่างละเอียดละออ ทั้งเรื่องในพระไตรปิฎกและการฝึกสมาธิ ไม่เว้นแม้แต่มารยาทในการกิน การนอน การนุ่งผ้าใส่เสื้อ การพับเสื่อ การเก็บกลด เก็บที่นอน การขัดห้องน้ำ การจับไม้กวาด และอื่นๆ และไม่รู้ใครไปทำอีท่าไหน พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงรำพึงขึ้นมากลางคันระหว่างเทศว่า สอนผู้หญิงสิบคน เหนื่อยกว่าสอนผู้ชายทั้งกองทัพ ในการเทศอบรมนักคิดนักเขียนรุ่นใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ ห้องสมุดโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล่าถึงความเหนื่อยยากในอดีต ของคุณยายอาจารย์ในการสร้างผู้นำ มานำสร้างวัดพระธรรมกาย ด้วยสีหน้าจริงจังว่า ไม่ต้องไประลึกชาติ ข้ามชาติไปดูหนหลัง เอาแต่ชาตินี้ก็ได้ มีใครรู้บ้าง ว่ากว่าจะถึงวันนี้ คุณยายอาจารย์เหนื่อยมากเท่าไหร่ ในการปั้นหลวงพ่อธรรมชโยขึ้นมา เป็นผู้นำในการสร้างวัดพระธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านมาจากเด็กหนุ่มที่มีความสงสัยในความจริงของชีวิตว่า คนเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต จนกระทั่งได้มาพบ และมาฝากตัวเป็นศิษย์ของคุณยายอาจารย์ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เมื่อหลวงพ่อท่านเรียนจบ ก็ขออนุญาตคุณยาย ขอบวช ช่วงที่ใกล้จะบวช โยมพ่อของท่านไปอาละวาดเอากับคุณยาย ไปยืนว่าคุณยายฉอดฉอด คุณยายท่านก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ นั่งเฉยๆ แต่พระวัดปากน้ำทั้งวัด คนทั้งวัดเขาแห่มาดูกัน แล้วเขาก็เอาไปตำหนิกันว่า คุณยายทำตัวไม่สมควร ลูกเต้าของเขา พ่อแม่เขาไม่อยากให้บวช แล้วมาจับลูกเขาบวชทำไม เป็นอย่างนั้นไปอีก คุณยายท่านก็เฉยๆ แล้วท่านก็บวชให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยจนได้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเอง ช่วงใกล้บวช เวลาพ่อมาคุกคามมาอาละวาด ท่านพูดคำหนึ่งว่า เราจะเถียงพ่อก็ไม่ยาก แต่ว่าเมื่อเถียงแล้ว เดี๋ยวมันอดไม่ได้ เกิดทิฏฐิ ใช้ถ้อยคำที่ไม่พอเหมาะพอสม กลายเป็นล่วงเกินบุพการี เดี๋ยวมารมันจะมาปรับความผิด ด้วยกฎแห่งกรรม ในภพชาติต่อไป จะหนักเข้าไปอีก ชาตินี้ก็ย่ำแย่แล้ว ถ้าชาติหน้าโดนปรับเข้าไปอีก มันก็จะยิ่งหนักหนาสาหัส เพราะฉะนั้น ระหว่างนั้น ท่านก็เลยหลบลี้หนีหน้าไม่ยอมให้พ่อเจอ เห็นพ่อเดินเข้ามาหน้าวัดแต่ไกล ท่านโดดหน้าต่างหนีไปแล้ว ไม่อยู่หรอก ท่านทำอย่างนี้อยู่เป็นปีๆ กว่าคุณยายจะสร้างหลวงพ่อธรรมชโยจนกระทั่งมาบวชได้ มาเป็นผู้นำ ในการสร้างวัดพระธรรมกายได้ คุณยายต้องแก้ปัญหาสารพัด ใครจะเชื่อว่า คุณยายที่อ่านหนังสือไม่ออก จะสามารถปั้นคนขึ้นมาได้อย่างนี้ มาถึงคราวหลวงพ่อเอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวยิ้มแก้มแดง หยุดนิ่งอยู่สักครู่ ก็กล่าวสืบไปว่า คุณยายท่านก็เคี่ยวหนักเลย โขลกแล้วโขลกอีก ในที่สุด หลวงพ่อก็ได้ค้นพบจากคุณยายว่า สิ่งที่หนีไม่พ้นในการสร้างคน ก็คือการพร่ำสอน จะสร้างคนขึ้นมาได้ต้องพร่ำสอนเป็น พวกเราจะเห็นว่า หลวงพ่อช่างพูด ช่างบ่น ช่างสอน พร่ำสอนอยู่ได้ตลอดเวลา ถามว่านิสัยนี้ได้มาจากไหน ตอบว่า ได้มาจากคุณยายอาจารย์ ตามธรรมดาคุณยายไม่ใช่คนช่างพูด แต่เมื่อจะสร้างคน คุณยายต้องพร่ำสอน แล้วคนที่ถูกสอนแต่ละคนก็ไม่ใช่เล่น เมื่อตอนยังไม่ได้บวช เวลาที่หลวงพ่อเองเกเรขึ้นมา หรือเวลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเกเรขึ้นมา คุณยายใช้ตำราเล่มเดียวกันเลย คือ ระลึกชาติว่าเอาแรงๆ จวกหนักๆเลย นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อโดนมา ใครไม่เคยโดนระลึกชาติตำหนิ ไม่รู้หรอกว่า รสชาติมันเป็นอย่างไร หลวงพ่อเจอมาแล้ว เมื่อภูมิหลังก่อนสร้างวัดมาอย่างนี้ คนภายนอกจึงไม่มีทางมองออกเลยว่าการสร้างคนของคุณยายนั้นเป็นอย่างไร แม้แต่พวกเรามาอยู่วัดแล้ว ก็มองไม่ออกหรอก ทำไมจึงมองออกได้ยาก มองยากก็เพราะว่า ตามธรรมดา การจะสร้างคนให้เป็นผู้เป็นคนได้สำเร็จนั้น ก็ว่ายากแล้ว แต่การสร้างคนให้มาเป็นผู้นำยิ่งยากกว่า แล้วที่ยากยิ่งกว่าการสร้างผู้นำก็คือ การสร้างคนให้มาเป็นผู้นำในการสร้างผู้นำอีกทีหนึ่ง นี่ยิ่งยากมากๆเลย คนอื่นๆที่เข้าวัดมารุ่นเดียวกับหลวงพ่อ มีจำนวนเป็นร้อยๆพันๆ แต่พอคัดแล้ว ในที่สุด เหลือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยอยู่คนเดียว ที่สอบผ่าน ในการสร้างผู้นำที่จะมาเป็นผู้นำในการสร้างวัด หลวงพ่อยังไม่เคยเห็นมีใครที่ไหน ที่จะสามารถเคี่ยวเข็นคนได้ อย่างที่คุณยายเคี่ยวเข็นเลย ที่หลวงพ่อพยายามเคี่ยวเข็นพวกเราอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับคุณยายแล้ว เทียบกันไม่ได้ ยังไม่ติดฝุ่นคุณยายเลย แต่ตอนนี้คุณยายแก่มากแล้ว ท่านถึงได้วางมือลงไป ลองคิดดู จะมีใครที่ไหนเล่าทำได้อย่างนี้ เป็นผู้หญิง อายุก็มากแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาก็ยังสามารถไปนำลูกศิษย์ล้วงคอห่าน ขัดห้องน้ำ สารพัดจะทำ นั่นคืองานหยาบ พอถึงเวลาทำงานละเอียด คุณยายยังเรียกทุกคนให้มานั่งสมาธิกับท่าน แล้วท่านก็สั่งผางเลยว่า ถ้ายายไม่ลุก ทุกคนอย่าเพิ่งลุก และความที่คุณยายอยากให้ลูกศิษย์อิ่มอยู่ในธรรม คุ้นอยู่ในธรรม ท่านก็หาเรื่องมาล่อใจให้อยู่กับสมาธิ ยกตัวอย่างเช่น พอถึงฤดูทุเรียน ท่านก็บอกให้มองเข้าไปในศูนย์กลางกาย นึกนิมิตเป็นทุเรียนในทุเรียน ทุเรียนในทุเรียน มองเข้าไป มองหนักเข้าหนักเข้า พอความสว่างเกิดขึ้นภายใน ทุเรียนหายไปแล้ว แต่ปรากฏว่าวันต่อๆมา มีทุเรียนมาให้กินเป็นเข่งเลย เมื่อเห็นผลอย่างนี้ ก็มีความรู้สึกว่า สมาธิน่านั่ง ยิ่งนั่งยิ่งได้กินทุเรียน แต่ผลดีที่แฝงมากับกุศโลบายนี้ก็คือ ลูกศิษย์ของคุณยายรักการนั่งสมาธิ มีจิตใจอิ่มอยู่ในธรรม นี่คือความทุ่มเทที่คุณยายให้ลูกศิษย์ ซึ่งหลวงพ่อเห็นมาตลอดว่า คุณยายสร้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยขึ้นมาอย่างไร แล้วการทุ่มเทของคุณยายก็ไม่สูญเปล่า เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านก็มาเป็นตัวแทนของคุณยาย ในการเป็นผู้นำสร้างวัดพระธรรมกาย สร้างคนให้ไปสร้างคนดีต่อไป ทำให้ทั้งพระที่มาบวช สาธุชนที่มาวัด ก็เอาชีวิตมาทุ่มเทให้กับการสร้างวัดพระธรรมกาย ทำให้วัดพระธรรมกายโตวันโตคืนขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างที่เห็น วันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ ห้องสมุด โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี